I know you told your friend you're not okay.
ที่งานโรกาบ้านครอบครัวทินรอนอาเลียประกาศว่าการแต่งงานนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนได้ยินก็สงสัยเอกัมหันมามองอาเลียราโนถามอาเลียว่าเธอกำลังเล่นตลกอะไรอยู่อาเลียปัดถาดใส่ดอกไม้ที่ราโนถืออยู่กระเด็นไปบอกทุกคนว่าอาสมาไม่สามารถเป็นเจ้าสาวได้เพราะคนรักของอามันคือเธอต่างหากพวกเขาต่างรักกันมาตั้งแต่เด็กทุกคนได้ยินก็ตกใจเอกัมบอกให้อาเลียหยุดพูดอาเลียปฏิเสธบอกเอกัมว่าชีวิตเธอกับอามันต้องพังทลายเพราะความเป็นศัตรูของเขากับซูคีซูคีบอกให้อาเลียกลับไปอาเลียปฏิเสธบอกว่าพิธีโรกาของเธอจะเกิดขึ้นในวันนี้ไม่อย่างนั้นเธอก็จะขอตายเธอโต้เถียงกับซูคีบอกอาสมาว่าอามันนั้นเป็นของเธอคนเดียวเท่านั้นพวกเขารักกันและจะแต่งงานกันอาเลียหยิบผ้าคลุมศีรษะของอาสมามาคลุมศีรษะของตัวเองและทรุดนั่งลงบอกทุกคนว่าเธอกับอามันถูกสร้างมาเพื่อกันและกันแม้แต่ความตายก็ไม่สามารถพรากพวกเขาไปจากกันได้ซูคีไม่พอใจถามอาเลียว่ากล้าดีอย่างไรเอกัมห้ามซูคีไว้บอกให้ซูคีอย่าได้แตะต้องอาเลียอาเลียพบว่าทั้งหมดนั้นเธอจินตนาการไปเองเธอก็รู้สึกโล่งใจเบบี้มาที่บ้านครอบครัวทินรอนซูคีเห็นเบบี้จึงบอกเธอว่าเขาดีใจมากที่เธอมาเป็นส่วนหนึ่งของงานโรกาฮอบบี้กับแม่ซูคีบอกว่าพวกเขาก็ดีใจเช่นกันเบบี้บอกให้ราโนทำรังโคลีก่อนที่เริ่มทำพิธีโรกาอามันแอบเข้ามาในบ้านครอบครัวสันทูมาที่ห้องของอาเลียพร้อมกับของสำหรับทำพิธีโรกาเขาตกแต่งห้องของเธออย่างสวยงามคิดว่าถ้าอาสมาเห็นรูปถ่ายเขาเธอจะต้องปฏิเสธการแต่งงานกับเขาเขาจะได้ทำพิธีโรกากับอาเลียเขาสงสัยว่าอาเลียหายไปไหนโทรหาเธอแต่เธอไม่รับเขาออกมาจากห้องเห็นเลิฟลี่กับเนมัตอยู่ที่ห้องโถงเนมัตบอกเลิฟลี่ว่าเธอรู้สึกแปลกๆและอาเลียไม่ควรไปร่วมงานโรกาของอาสมาอามันได้ยินก็วิตกกังวลที่บ้านครอบครัวทินรอนอาลีเห็นรูปถ่ายของอามันวางอยู่บนโต๊ะวางของขวัญเธอคิดว่าถ้าอาสมาเห็นรูปนี้ก็จะต้องปฏิเสธการแต่งงานกับอามันเธอก็แอบสับเปลี่ยนรูปถ่ายของอามันกับรูปที่อามันถ่ายกับเพื่อนสองคนซิลกี้มาที่นั่นหยิบรูปถ่ายใบนั้นไปวางใกล้อาสมาต่อมาอาเลียกลับมาที่บ้านครอบครัวสันทูแวะมาที่ห้องเธอในขณะที่อามันกำลังจะปีนหน้าต่างออกไป อาเลียเห็นห้องของเธอถูกตกแต่งอย่างสวยงามเห็นอามันอยู่ที่หน้าต่างอามันก็กอดอาเลียไว้และทำพิธีโรก้ากับเธอในขณะเดียวกันราโนก็ทำพิธีโรก้าให้อาสมาเธอกับเบบี้สวมกำไลข้อเท้าและกำไลข้อมือให้อาสมาจากนั้นราโนบอกครอบครัวทินรอนว่าอาสมาเป็นของพวกเขาแล้วอามันก็สวมกำไลให้อาเลียเช่นกันและหยิบผ้าคลุมศีรษะมาคลุมให้เธอจากนั้นอามันก็ป้อนขนมให้อาเลียมินตี้หยิบรูปถ่ายของอามันมาให้อาสมาดูอาสมาเห็นอามันในรูปก็คิดว่าเขาคือทิมมี่ถามมินตี้ว่าอามันคือคนไหนซิลกี้เผลอทำผงกลุ่มๆร่วงใส่รูปถ่ายของอามันปรีโตบอกว่ารูปถ่ายพังหมดแล้วขณะเดียวกันอามันบอกอาเลียว่าพิธีโรก้าของอาสมาจะต้องหยุดลงเมื่อเธอเห็นรูปถ่ายของเขาอาเลียคิดว่าโชคดีที่เธอแอบสับเปลี่ยนรูปถ่ายได้ทันเวลาฮาลีนก็โทรมาหาผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในงานโรกาถามถึงอาสมากับดีบักหญิงคนนั้นบอกฮาลีนว่าทั้งสองกำลังยุ่งอยู่เพราะพิธีโรกากำลังเกิดขึ้นฮาลินได้ยินก็ตกใจสงสัยว่ามันเป็นพิธีโรกาของใครเธอคิดว่าแผนการที่จะแก้แค้นเอกัมกับเนมัตของเธอนั้นอาจจะล้มเหลวได้ เอกัมกลับมาที่บ้านครอบครัวสันทูบอกทุกคนว่าที่เขากลับมาเพราะเขาไม่สามารถทนเห็นอาสมาทำพิธีโรก้ากับอามันได้เขาจะไปคุยกับอาเลียเนมัตบอกว่าเธอจะไปด้วยที่ในห้องอามันบอกอาเลียว่าเขาจะแต่งงานกับเธอเอกัมกับเนมัตมาหาอาเลียในขณะที่อามันหนีกลับไปแล้วพวกเขาเห็นสิ่งของสำหรับทำพิธีโรก้าก็สงสัยเนมัตถามอาเลียว่ามันคืออะไรอาเลียโกหกว่าเธอใฝ่ฝันอยากจะทำพิธีโรก้าเหมือนกันถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีกับสุรัตเนมัตบอกอาเลียว่าถึงอย่างไรเธอก็ยังมีโอกาสได้แต่งงานเอกัมบอกอาเลียว่าพวกเขาไม่ชอบสุรัตอาเลียบอกไม่เป็นไรเพราะเธอลืมสุรัตไปแล้วเอกัมบอกพวกเขาจะหาผู้ชายที่ดีที่สุดและผู้ชายคนนั้นจะทำให้เธอมีความสุขอาเลียคิดว่าเธอพบคนที่ดีที่สุดแล้วที่บ้านครอบครัวทินรอนอาสมาบอกมินตี้ว่าเธอจะต้องไปพบอามันมินตี้บอกเธอไม่สามารถไปได้เพราะคุณย่าจะต้องโกรธมากอาสมาบอกเธอจะต้องไปพบเขาเธออยากรู้ว่าทำไม เขาถึงตกลงที่จะแต่งงานกับเธอเธอขอร้องให้มินตี้ช่วยเธอมินตี้บอกเธอจะทำอะไรสักอย่างอามันมาที่นั่นสงสัยว่าทำไมไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยถ้าหากอาสมาเห็นรูปถ่ายของเขาเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกไทเกอร์มาที่บ้านครอบครัวสันทูอาเลียเห็นไทเกอร์ก็ดีใจที่เขามาหาเธอตามสัญญาเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลรักษาพันธันความหมายของเทศกาลรักษาพันธันเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองความรักระหว่างพี่น้องไทเกอร์เห็นอาเลียมีผ้าคลุมศีรษะถามว่าเธอมั่นแล้วทำไมถึงไม่บอกเขาอาเลียบอกเธอไม่ได้มั่นเนมัตกับเอกัมขอตัวเดินจากไปไทเกอร์บอกให้อาเลียบอกความจริงมาอาเลียก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ไทเกอร์ฟังขอให้เขาช่วยเธอไทเกอร์ก็ตอบตกลงที่บ้านครอบครัวทินรอนอาสมาได้รับโทรศัพท์จากฮาลีนบอกให้เธอกลับไปแคนาดาอาสมาบอกเธอจะโทรหาฮาลีนในภายหลังโกหกว่าคุณย่าเรียกหาและรีบวางสายไปคุณย่าบอกอโศกว่าความเป็นศัตรูของพวกเขากับครอบครัวกิลได้เปลี่ยนไปกับการเกี่ยวดองแล้วการที่อาสมามาที่นี่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอาสมาคิดว่าดีบักได้ครอบครัวกลับคืนมาแล้วทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยและเธอจะต้องไปพบอามันเพราะเธออยากจะรู้ว่าทัศนคติของเขานั้นตรงกับเธอหรือไม่ที่บ้านครอบครัวสันทูเอกัมก็เอานมปั่นมาที่ห้องของอาเลียไทเกอร์นอนคุมโปงอยู่บนเตียงเอกัมคิดว่าไทเกอร์เป็นอาเลียจึงบอกให้เธอลุกมากินนมปั่นที่เธอชอบเชอรี่มาที่นั่นบอกให้เอกัมปล่อยให้อาเลียนอนไปเอกัมก็เดินจากไปจากนั้นเชอรี่ถามไทเกอร์ว่าอาเลียอยู่ที่ไหนอาเลียแอบเข้ามาในบ้านครอบครัวกิลราชเห็นอาเลียก็คิดว่าเธอคือบันโตของอามัน เบบี้มาหาน้ำดื่มที่ห้องครัวเห็นอาเลียเข้าไปในห้องของอามันสงสัยว่าเป็นใครอาเลียเข้ามาในห้องอามันปลุกให้เขาตื่นอามันเห็นเธอก็ตกใจเธอบอกว่าเขาไม่รับสายเธอเธอจึงกังวลและมาหาเขาที่นี่เบบี้จะเข้าไปในห้องอามันแต่ราดขวางทางไว้เบบี้ตะโกนร้องเรียกซูกีกับฮอบบี้อามันกับอาเลียได้ยินก็ตกใจเบบี้บอกทุกคนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องของอามันราโนกับฮอบบี้ถามว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรเบบี้ให้ทุกคนเข้าไปดูซูคีก็นึกถึงตอนที่เขาเห็นอามันคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงพยาบาล ราชห้ามไม่ให้ซูคีเข้าไปในห้องของอามันบอกว่าไม่มีผู้หญิงอยู่ในนั้นซูคีตบหน้าราชราโนห้ามซูคีไว้บอกให้ราชปล่อยให้ซูคีเข้าไปทุกคนเข้าไปในห้องของอามันอามันแกล้งนอนหลับและทำเป็นตื่นซูคีถามว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนอามันก็ถามว่าใครเบบี้บอกว่าเธอเคยเห็นผู้หญิงคนนั้นอามันซ่อนผู้หญิงคนนั้นเอาไว้อามันถามเบบี้ว่าใครเขาเห็นต่างหูของอาเลียตกอยู่ที่เตียงจึงรีบซ่อนมันไว้ซูคีบอกเบบี้ว่าเธอแต่งเรื่องขึ้นมาราโนบอกว่าเบบี้ชอบใส่ร้ายอามันอยู่เสมอเบบี้ร้องไห้บอกว่าเธอโชคร้ายที่ไม่มีใครเข้าข้างเธออามันบอกให้ทุกคนหยุดตำหนิเบบี้เพราะเขาอยู่เคียงข้างเธออาสมาขับรถมาที่บ้านครอบครัวกิวเห็นอาเรียอยู่ที่หน้าบ้านอาเรียโกหกอาสมาว่าเธอมาหาเพื่อนและถามอาสมาว่ามาทำอะไรที่นี่อาสมาบอกเธอมาพบอามันอาเรียบอกเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวห้ามพบกันหลังจากทำพิธีโรก้าแล้วถ้าซูคีเห็นอาสมาก็จะไม่พอใจได้เพราะเขาเป็นคนที่เข้มงวดอาสมายืนกรานที่จะไปหาอามันอาเลียบอกที่เธอพูดแบบนี้เพราะเธอเห็นแก่อาสมาขอให้อาสมากลับไปอาสมาก็ตอบตกลงและขับรถกลับวันต่อมาที่บ้านครอบครัวทินรอนอาสมาขอให้มินตี้ช่วยให้เธอได้พบกับอามันในวันนี้มินตี้ก็ตอบตกลงที่บ้านครอบครัวสันทูอาเลียผูกสายสิญจน์ระขีให้ไทเกอร์ไทเกอร์บอกให้เธอขออะไรจากเขาก็ได้ถามว่าจะให้เขาหาผู้ชายดีๆให้หรือไม่อาเลียบอกเขาไม่จำเป็นต้องหาของขวัญใดๆให้เธอเพราะเขาช่วยเธอเอาไว้เมื่อวานนี้ที่บ้านครอบครัวกิวราชผูกสายสิญจน์ระขีให้อามันถามว่าอามันรักบันโตใช่หรือไม่อามันบอกว่าใช่เขาจะแต่งงานกับบันโตราโนมาถามว่าบันโตคือใครอามันก็โกหกว่ามันเป็นตัวการ์ตูนที่ราชชอบที่บ้านครอบครัวทินรอนอาสมาผูกสายสิญจน์ระขีให้กีกูต่อมามินตี้โทรหาอามันบอกว่าเธอเป็นน้องสาวของอาสมาวันนี้พวกเธอจะไปห้างสรรพสินค้าบอกให้เขาไปด้วยอามันตอบตกลงถามมินตี้ว่าทำไมอาสมาถึงได้ตกลงแต่งงานกับเขาทั้งทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าเขามินตี้บอกว่าเพราะอาสมาเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่อามันบอกว่าอาสมาจะได้เห็นว่าเขาเป็นคนอย่างไรมินตี้บอกอาสมาว่าอามันก็อยากพบเธอมากเช่นกันอามันก็คิดว่าเขาจะต้องทำให้อาสมาปฏิเสธการแต่งงานกับเขาอาสมาก็คิดว่าวันนี้เธอจะได้รับคำตอบทั้งหมด
As you fade away.
As you fade away.